ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าจับกุมนายมงคลคำลาอายุ 25 ปีได้ที่บ้านพักในตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมยึดของกลางยาบ้าจำนวน 1,138 เม็ดการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ขยายผลมาจากการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดซึ่งเป็นเยาวชน 3 คนทั้งหมดให้การรับว่าซื้อยาบ้ามาจากนายมงคลเจ้าหน้าที่จึงทำการล่อซื้อโดยนายมงคลนัดหมายให้มารับยาบ้าที่บ้านพักของตนเองเจ้าหน้าที่จึงวางแผนเข้าจับกุมตัวพร้อมตรวจค้นบริเวณที่พักพบยาบ้ากว่า 1,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ที่ชายคากระท่อมข้างบ้านผู้ต้องหารับสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดสั่งซื้อมาจากชายสัญชาติลาวเมื่อ 20 พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งสภ.นากลางดำเนินคดีข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมายมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ